สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์นะครับ จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้พบกับหัวข้อพิเศษนะครับ อี พี แรกเลยนะครับ ในหัวข้อของ Tips and Tricks นะครับ Tips and Tricks คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่จะนำเอาปัญหาหรือเป็นคำถามนะครับ ยอดฮิตนะครับ ที่ผมพบเจอในการคุยกับเทรดเดอร์นะครับมาเป็นเวลานานๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็จะเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งมือใหม่ก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็มือเก่าบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับมันจะแตกต่างกับ Tips and Tricks เนี่ย มันจะแตกต่างกับ อี พี ปกติที่เราพบกันทุกประมาณวันศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นคลังระบบ trade แตกนะครับ อันนั้นมันจะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคล้วนๆเลยตรงนั้นนะครับ แต่ว่า Tips and Tricks นะครับ ก็ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับเป็นการแชร์นะครับ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้เวลานะครับไม่นานสำหรับประเดิมนะครับ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ที่ได้รับมาติดอันดับ top สิบ มาตลอดก็คือ อาจารย์ครับ แปลงค่า Fibo เป็นระยะ stop loss และ TP แบบที่อาจารย์สอนใน YouTube ทำได้ยังไงนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ประเดิมนะครับทำเป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ไปโดยไม่รู้จบนะครับ เพราะคิดว่าก็คงจะอยู่กันไปอีกนานนะครับสำหรับวิดีโอใน YouTube นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ หรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ไม่นานนะครับ ไม่เกินห้านาทีไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็จะสามารถนะครับ จบคลิปนี้ก็จะสามารถแปลง Fibo นะครับ เป็นระยะ stop loss TP นะครับ เพื่อนำไปหา target จุดออกนะครับ หรือทำการ trailing stop loss ก็ได้นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟจริงกันนะครับ Tips and Trick นี้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เอาไว้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูขั้นตอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัว อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ของซีรีส์ของคลังระบบ trade แตกเนี่ยนะครับ ที่เราค้างกันไว้อยู่นะครับ เจ็ด เทคนิคในการปิดทำกำไรนะครับ หรือการทำ trailing stop loss นะครับ part ที่ หนึ่ง เพิ่งจบไปนะครับ กระแสตอบรับดีโคตรๆนะครับ ซึ่งผมแชร์ไปแล้วทั้งหมด สี่ เทคนิคนะครับ เดี๋ยวประมาณวันศุกร์เสาร์นี้นะครับ ก็จะเป็น สาม เทคนิคที่เหลือ และพิเศษกว่านั้นคือจะบวกอีก หนึ่ง โบนัสนะครับ ก็คือจะเป็น สี่ เทคนิคในการปิดทำกำไรนะครับ ใน part ที่สองนะครับ รวมแล้วจริงๆมี แปด นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งโบนัสนะครับ ใน part ที่สอง ใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ของคลังระบบ trade แตกนะครับ ใน YouTube นะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ดูซีรีส์ทั้งสองซีรีส์นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ในการเซตตัว Fibo นะครับเป็นตัว ระยะ stop loss TP นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆมาที่ตัวนี้นะครับ draw Fibonacci retracement นะครับ ตรงนี้ที่มันเป็นตัว F แล้วก็มีเป็น เส้นแนวนอนนะครับ ตียาวลงมานะครับ ก็กด หนึ่ง ครั้งนะครับ ตรงนี้จริงๆมันก็คือการวัด Fibo ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถนำค่าพวกนี้นะครับ มาแปลงได้นะครับ มา modify ได้นะครับ ให้มันเป็นจุดหาเป็นระยะของ stop loss แล้วก็ระยะของ TP ได้นะครับ วิธีการก็คือกางมันออกมาก่อนนะครับ กางยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็อะไรครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ให้มันเป็นจุดขึ้นมาเป็นจุด สอง จุดอะนะครับ จุดตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีจุดเม็ดเล็ก ๆนะครับ ด้านปลายด้านนี้กับปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บก็คลิกขวาที่เส้นเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเด้งขึ้นมาเป็น Fibo นะครับ property นะครับ กด Fibo property นะครับ แล้วตรงนี้ เราก็จะสามารถมาเซตค่าให้มาหัวข้อของปรับสีก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยนะ ปรับสีก่อน ดูนิดนึงนะครับ ถ้าพื้น background ของท่านเป็นสีดำเนี่ยนะครับ ตัว style เนี่ยนะครับ style เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นสีดำนะเว้ย ไม่งั้นเส้นมันจะหายนะครับ บางคนเซตมาแล้วงงบอกว่าเส้น Fibo ไม่เห็นขึ้นเลยนะครับ ก็ดันไปใช้สีเดียวกับ background ก็มีนะครับ ก็เลือกสีตัดๆหน่อยแล้วกันนะครับ สีตรงนี้ เป็นสีแรกนะครับที่จะต้องดูนะครับ คือเลือกให้ตัด อันดับที่ สอง ก็คือสี อย่างนี้ครับ สีเนี่ยมันจะมี สอง จุดนะครับ มันจะมีสีของตัวนี้ตัวเส้นตรงนี้นะครับ ที่ลากจุด connect จุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย สีตรงนี้ เราต้องเลือกหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะมีให้เลือกสีของตัว level ของ Fibo ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้คำว่า style นะครับ ก็เลือกให้มันสีสีตัดก็ได้ สีเดียวกันกับตัว ตัวหน้าแรกก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้คงไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ แต่บางทีก็ตลกเหมือนกันนะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่สำคัญกับสำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนเลือกขึ้นมาแล้วกางออกมาแล้วเส้นหายนะครับ เพราะมันเป็นสีเดียวกับ background ประเด็นสำคัญของเรานะครับ ก็คือการที่เราจะเซตนะครับ ให้มันได้หน้าตาลักษณะของ เอ่อ ลักษณะนี้นี่ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะมี stop loss นะครับ มีจุด entry มี TP หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปนะครับ วิธีการนั้นง่ายมากๆนะครับ ก็มาที่ Fibo level นะครับ แล้วก็ให้คำนึงเสมอนะครับว่าศูนย์เนี่ยนะครับ นะศูนย์เนี่ยก็คือบรรทัดแรกนั่นเองก็คือจะเป็น stop loss เสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ level ศูนย์ใช่ไหมครับ description นะครับ คอลัมน์นี้ ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ เอส แอล นะครับ พิมพ์ เอส แอล ก็ได้ หรือบางคนจะพิมพ์อขออภัยครับ มือลั่น บางคนจะพิมพ์เป็น stop loss ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่ปกติผมจะพิมพ์ เอส แอล นะครับ ก็พิมพ์ เอส แอล ไว้ นะครับ แล้วถ้าท่านต้องการให้มันมีราคาตามตูดนะครับ ต่อท้ายด้วย อย่างเงี้ย จะเห็นว่ามันจะแสดงราคาด้วย นะครับ อย่างเงี้ย ก็ให้ นะครับพิมพ์เท่ากับ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะครับ แล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ เท่านี้เองครับ อ่า อันนี้คือ stop loss นะครับ เลเวลถัดมาดูไล่เลยนะครับ อันนี้คือเลเวลศูนย์อันนี้คือเลเวลหนึ่ง นะครับ อันนี้ สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยศูนย์คือ stop loss หนึ่ง คือ entry นะครับ ท่านก็พิมพ์ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้คือ entry นะครับ เราก็ en นะครับ try entry ถ้าต้องการเห็นราคาด้วยนะครับ ว่า entry เราที่ราคาเท่าไหร่ก็เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ ท่องไว้เลยครับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ ต่อมาครับ เลเวลที่สองนะครับ คืออะไร ก็คือจะเป็น TP หนึ่งนั่นเอง นะครับ ก็ตั้งไปเลยครับว่า TP หนึ่งนะครับ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์เหมือนเดิม จบ ถ้าท่านระบบของท่านนะครับ มีถึง TP สอง ก็ตั้งเลเวลสามนะครับ เลเวลต้องไล่มาเรื่อยๆนะครับ เลเวล สามนะครับ TP สอง เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์ นะครับ บางคนบอกว่ามี สอง TP ก็พอนะครับ สมมุติว่าเล่นระบบที่ take profit ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เท่านั้น นะครับ ก็ลบ ตรงที่เหลือทิ้งเลยนะครับ เนี่ย ตรง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรเงี้ย เราไม่ได้ใช้ก็ลบ ลบ ลบ นะครับ ลบ ก็ delete นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ ให้มันเหลือเท่านี้ แล้วเรากดโอเคครับ อ่า ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ อ่า เราก็ลองวัดดู เช่นตรงนี้ อันนี้คือตัว Bitcoin นะครับ อันนี้ผม buy ไว้นะครับ ในเทคนิคนะครับ Advanced Cost ธรรมดานะครับ ก็มี buy ไว้นะครับ buy ไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ stop loss นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะขึ้นโชว์เราขึ้นมานะครับ ตามที่เราเซตคืออันนี้คือ level ศูนย์ level หนึ่ง level สอง level สาม level ศูนย์คือ stop loss นะครับ level หนึ่งคือ entry level ที่สองคือ TP หนึ่งนะครับเท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ level ที่สองอาจจะเห็นว่าผมพิมพ์เท่ากับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไว้นั่นคืออะไรครับผมพิมพ์ผิด นะครับวิธีแก้ก็คืออ่ะเนี่ยนี่ครับอันนี้ เหมือนจะตั้งใจทำให้ผิดนะครับแต่จริงๆพิมพ์ผิดเองนะครับ ก็มาคลิกขวาให้มันเป็นจุดไข่ปลาสองปุ่มขึ้นมาก่อนนะครับคลิกขวา property แล้วก็มาดูว่าผมพิมพ์อะไรผิดอ๋อนี่ไงครับ เห็นไหมครับพิมพ์นี้ตรงนี้ผมพิมพ์จริงๆต้องพิมพ์เป็นอะไรครับ TP สองเท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ผมพิมพ์เป็นพิมพ์เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พิมพ์เป็นเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ เข้าไป โอเคถูกต้องแล้ว นะครับอ่าพอคุณพิมพ์ถูกเห็นไหม มันก็จะขึ้นมาเป็น TP สองเท่ากับตรงนี้เป็นราคานะครับของ Bitcoin นะครับ อ่าคำถามคืออย่างเช่นตรงนี้ผมตั้งไว้ว่าผมจะ TP ที่หนึ่งต่อห้านะทำไงบางคนบอกโอ้ยผม TP ไกล นะครับ ไม่ยากเลยครับ add อย่างเดียว add นะครับสี่แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ TP สามนะครับเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ นะครับไปอีก อ่า ห้านะครับเลเวลไล่ปกตินะครับ TP สี่นะครับเท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ ไม่ยากเลยนะครับ แค่จำคำว่าเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์นะครับ อ่าเอาแค่ TP สี่ก็พอ อ่านี่คือถึงถึง TP สี่แล้ว อ่าบางคนนะครับบางท่านถามว่า แล้วอยากจะ TP สี่จุดห้า ได้ไหม อ่า TP สี่จุดห้า ได้ไหมทำได้ครับ เหมือนเดิมคลิกขวา Fibo Property นะครับ TP สี่จุดห้า อะไรครับ มันก็ใช้ logic เดียวกันนะครับ อันนี้สูงสุดเราคือ TP สี่ ถูกไหมตรงนี้ ถ้าเราอยากได้ สี่จุดห้า เนี่ยนะครับ เราก็พิมพ์ level อะไรครับ add level เข้าไปแล้วก็อะไรครับ level ครึ่งเดียวไง คือ ห้าจุดห้า ทันไหม อ่าแล้วก็ทำเป็น TP อะไรครับ สี่จุดห้า เท่า เท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ อ่า ดูนะครับ ตรงนี้เพียงแค่เลเวลเป็นครึ่งเดียวนะครับ อ่าก็กลายเป็น TP สี่จุดห้า ลองดูว่าเป็นยังไง อ่าเห็นไหมครับ ว่าระยะช่องนี้มันก็จะเป็นแค่ครึ่งเดียว นะครับ ตรงนี้คือ อาร์ เต็มช่องนะสามไปสี่ อันนี้คือ สี่จุดห้า บางคนบอกว่า TP เอ่อ หนึ่งเอ่อใช้เอ่อปกติใช้อะไร ตรงเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เท่า อาร์ อาร์ ผมเล่นปกติผมเล่นเนี่ย อาร์ อาร์ หนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็ประมาณครึ่งนี้ ทำอย่างไร นะครับ หลักการเดียวกับเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเราก็มาดูก่อนว่า TP หนึ่งอ่ะมันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่อ่า TP หนึ่งอยู่เลเวลอะไรครับเลเวลสองแปลว่าอะไรครับ ถ้าคุณต้องการ TP หนึ่งจุดห้า นะครับ คุณก็อะไรครับ ตั้งเลเวลเป็นอะไรครับ สองจุดห้า ก็พิมพ์ สองจุดห้า เข้าไป นะครับ แล้วก็ TP เป็น อะไรครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์ ตึงหนึ่งเท่านี้เองครับ อ่ะลองดูนะครับว่า TP หนึ่งจุดห้า มันจะขึ้นไหม นะครับ ทันไหม TP หนึ่งจุดห้า เท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์นะครับ ส่วนเหตุผลที่เป็นเลเวล สองจุดห้า ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า TP หนึ่ง นั้นอยู่ที่เลเวลสอง ดังนั้นถ้าคุณจะขยับครึ่งหนึ่งก็คือเป็นเลเวลที่ สองจุดห้า นะครับ กดโอเคไป เห็นปะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ เห็นไหม TP หนึ่งจุดห้า อันนี้คือ TP หนึ่ง นี่คือ TP สอง นะครับ บางคนเล่นนะครับ ตั้ง TP ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ตั้งอย่างนี้ได้เลยครับ นะครับ มันก็จะแจ้งมาเลยว่า TP หนึ่งจุดห้า อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คือตัว Bitcoin นะครับ อ่า อันนี้ก็สามารถปรับนะครับ ตามเทคนิคตามระบบ นะครับ ที่คุณได้ที่คุณได้ใช้ได้เลยนะครับ ในกรณีขาลง อันนี้ตั้งแล้วมันจะเซตอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในกรณีขาลง สามารถ ทำได้อย่างไร ทำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าการกางก็จะหน้าตาแปลกๆหน้าตาตรงกันข้ามไม่ใช่แปลกครับ วิธีการเช่นตรงนี้อยู่ที่ทองคำนะครับ สมมุติว่าผม sell ตรงนี้ อันนี้เรื่องจริงนะนี่ sell อยู่นะครับ อันนี้เป็นตัว อี เอ Go Booster นะครับ ก็ sell อยู่ตรงนี้นะครับ stop loss มันถูกบังหน้าทุนไปแล้วนะครับ มันอยู่ที่เดียวกันตามฟังก์ชันของ อี เอ นะครับ แต่ว่า stop loss ช่วงแรกเนี่ย สมมติว่ามันอยู่ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่มันจะมีฟังก์ชันนะครับ protect cost นะครับ break even ทำให้ risk เป็นศูนย์นะครับ วิธีการกางว่า เช่น ผมต้องการรู้ว่าเนี่ยผม sell ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ แล้ว ทองมันลงมาเนี่ยหนึ่งเก้าสี่ห้าเนี่ยผมได้กำไรแล้วกี่เท่า สมมติผมเล่น risk อยู่ที่ Go Booster มันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ก็ วิธีการก็คืออะไรครับ ทบทวนไปด้วยเลยนะครับ มาที่ draw Fibonacci retracement นะครับ แล้วก็กด ก็ลากเลยนะครับ ลากปื๊ดมาเลย เห็นปะ นะครับ ลากให้มาเลยครับ ลากจากขวาไปซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ ลากจากถ้าเป็นฝั่ง short อ่ะก็คือคุณลากจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบน ถ้าคุณฝั่ง buy คุณลากจากข้างบน อ่า ข้างบน เออยังไงวะ ข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบน ข้างล่างขึ้นข้างบน ถ้าฝั่ง buy งงแล้วครับ ฝั่ง buy ลากไง ฝั่ง buy ลากอย่างเงี้ยครับ ฝั่ง buy ฝั่ง buy ลากอย่างนี้ครับ ลากจากบนลงล่าง เออ นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าฝั่งขา short ขา sell นะครับ ก็ลากจากนะครับ ล่าง ขึ้นบนนั่นเองนะครับ อ่า พอลากมาปุ๊บนะครับ เสร็จสมบูรณ์สมบูรณ์ปุ๊บนะครับ ถ้าดูว่าลากถูกเนี่ยมันก็ดูไม่ยากครับ อันนี้คือเส้นจุดเข้านะครับที่ sell นะครับ ก็จะเป็น entry ส่วน stop loss ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วมันก็จะไล่เป็นระยะ TP หนึ่งนะครับ TP หนึ่งจุดห้า TP สอง สาม สี่ สี่จุดห้า อ่า อย่างเงี้ย ตาม step นี้เลยนะครับ คุณก็จะรู้แล้วว่า โอเค อ่า สมมุติว่าคุณคุม risk ตรงนี้นะครับ คุณคุมความเสี่ยงตรงช่วงนี้อยู่ที่ระบบนี้อยู่ที่เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว อี เอ Go Booster ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าณขณะนี้มันลงมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อสี่นะครับ TP สี่แล้วนะครับ ก็แปลว่าคิดง่ายๆคือตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าได้กำไรมาแล้วอีกหน่อย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ Go Booster น่าจะออกเปอร์เซ็นต์ต่อไม้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้า risk ตรงนี้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าอะไรครับ คุณได้กำไร สี่ เท่านะครับ ก็คือได้ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง คูณ สี่ นะครับ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด คือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็ไว้ดูในเรื่องของกำไรได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับในกรณีขา sell นะครับ ก็จบแล้วนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับในการนำไปใช้นะครับ ในการหาจุดออกนะครับ จุด target price นะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ตามที่ผมสอน ผมจะสอนเนี่ยซอยลึกเข้ามาด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ หรืออยากให้ผมทำคลิปวิดีโอหัวข้อใดนะครับ ในเรื่องของ tips and trick หรือ ซีรีส์ tips and trick หรือว่าจะเป็นซีรีส์ของคลังระบบ trade ก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้มี สอง ซีรีส์นะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์นี้นะครับ ซีรีส์ของคลังระบบ trade นะครับ การหาจุดออกนะครับ part ที่สองนะครับ เหลืออีก สาม เทคนิคนะครับ บวกอีกโบนัสอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ รวมเป็น สี่ เทคนิคนะครับ ว่า เมื่อเราเข้าแล้วเราจะทำการ trailing stop loss นะครับ อย่างไรเราจะออกอย่างไรนะครับ มีกลยุทธ์ในการออกอย่างไรนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกก็แนะนำให้ดู part แรกก่อนนะครับ ใครดู part แรกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด part ที่สองนะครับ ใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า ของซีรีส์คลังระบบ trade นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ